สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับรถคันนี้พร้อมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแต่งแม็กซิ่งกันนะครับว่ามีความสวยงามและมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวพามาเลยครับชมเลยครับ มาดูทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าของเรานะครับโดดเด่นด้วยนะครับโลโก้อีซูซุนะครับขนาดใหญ่พร้อมกับกระจังหน้านะครับสีเทาไฟหน้านะครับดวงใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ทางด้านล่างจะมีตัวเบ้าไฟตัดหมอกมาให้ทางด้านล่างด้วยนะครับในส่วนของตัว S ของเราตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างในความสวยงามของตัวแคป S ของเรานะครับโปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะครับพร้อมแม็กซิ่งนะครับขอบ สิบแปด นิ้วตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นแม็ก ที อี พร้อมกับข้อเบรกและน็อตล้อสีน้ำเงินซึ่งตัดกับสีแม็กได้แบบลงตัวกันเลยทีเดียว มาชมความสวยงามทางด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับรุ่น S ตัวนี้นะครับมือเปิดจะเป็นสีดำ มาดูล้อทางด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นออฟเซตลึกนะครับแต่ว่าความสวยงามของล้อนะครับจะไม่ล้นมากนะครับจะสวยงามเวลานะครับขับบนท้องถนนเลยนะครับตัวนี้ มาดูทางด้านท้ายนะครับของตัวแคป S ของเราจะมีไฟท้ายนะครับขนาดใหญ่แบบสปอร์ตนะครับตัวนี้จะเป็นโคมแดงนะครับในส่วนของรุ่นตัว S มือเปิดทางด้านท้ายก็จะเป็นในส่วนของสีดำแต่กันชนท้ายนะครับตัว S จะไม่มีมาจากโรงงานนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ดูกันแบบมุมกว้างๆนะครับของตัวแคป S ของเรา สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าสั่งให้โหลดนะครับในส่วนของหน้าหนึ่งหลังสองนิ้วนะครับเพื่อใช้งานแต่บอกได้เลยนะครับว่าโหลดแค่นี้ก็พอที่จะสวยงามนะครับ แต่การโหลดนะครับสามารถที่จะโหลดเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของการโหลดแต่ละนิ้วนะครับลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ของตัวรุ่นแคป S ของเรามาดูทางด้านภายในกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตัว Open Cab แล้วนะครับแคปเปิดกว้างกันเลยทีเดียวนะครับนี่ มองแบบมุมกว้างๆเลยส่วนทางด้านหน้านะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านทรงสปอร์ตมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยทางด้านคู่หน้าเลยนะครับความปลอดภัยของเรานะครับเน้นเลยนะครับในส่วนนี้ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีมาให้ด้วยนะครับเกียร์เป็นแบบหกสปีด ส่วนเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้านะครับพร้อมปีกอกกระชับทางด้านข้างนะครับเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แน่นอนเลยนะครับในส่วนนี้ กระจกมองข้างนะครับปรับเลนตัวไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ล็อกกระจกไฟฟ้าทั้งสองอันเลยนะครับในส่วนของรุ่นแคป S เรา สำหรับโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับจ่ายเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟังไม่ผิดนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมโปรโมชั่นแถมแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นิ้วพร้อมโหลดจัดทรงให้กับท่านลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถใช้โปรดาวต่ำได้เลยไม่ต้องใช้คงค้ำรายได้สองเท่าของค่างวดนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด ห หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่ นะครับ สุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวจะพารถคันนี้ไปส่งมอบให้กับเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไปพบกันนะครับในจังหวัดนครสวรรค์